ขายหัวเราะ Studio Podcast Laugh Life Balance.
ผมนายแพทย์ปรีเชษฐ์โชติศักดิ์
และออมจากขายหัวเราะสตูดิโอ
คุณกำลังรับฟังรายการ Theory of Love
Theory of Love สวัสดีค่ะแฟนๆ Theory of Love ทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีพี่ปีด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอปีจากเพจ Theory of Love ครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในรายการ Theory of Love ของเรา กลับมาด้วยหัวข้อที่ ได้ยินบ่อยๆตามหน้าสื่อต่างๆเวลาแบบว่ารีเสิร์ชเรื่องหัวข้อว่าจะพูดอะไรกันดีเนี่ยคำศัพท์คำนี้ก็จะเป็นคำที่
อืม
เข้ามาให้ได้เห็นเสมอๆคือคำว่า toxic relationship ค่ะ
อืม มันเป็นยังไงครับ Toxic relationship
ความสัมพันธ์อันเป็นพิษ
อืม
ก็คือพฤติกรรมที่ เวลาเรามีใครเป็นแฟนเราอย่างเงี้ยค่ะการความคาดหวังหรือว่าการแสดงพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกไม่มีความสุข
อืม
มาอธิบายคร่าวๆแบบนี้
อืม
ทีนี้พอความที่มันไม่ได้มีเทอมทางวิทยาศาสตร์จริงจังนะคะ
อ่าฮะ
แต่พอไปอ่านดูมันก็จะเป็นประมาณว่า ฝั่งผู้ชายนะคะก็อาจจะไปในทิศทางแบบ แต่งตัวโป๊จังเลย
อ่า
อย่างเงี้ย
ผู้ชายแต่งตัวโป๊
ผู้หญิงซิ
อ๋อโอเค
<laughs> ว่าแฟนว่าแต่งตัวโป๊จังเลยแบบ ไม่อยากให้แต่งตัวแบบนี้
อืม
อย่างเงี้ยค่ะไปบังคับควบคุม
อืม
พฤติกรรมของอีกฝ่ายผู้หญิงได้ชัดเลยคือ
อืม
เงินเดือนอยู่ไหน
อ่า
คุณไหมคะเงินเดือนอยู่ไหน
<chuckles>
ไปกินข้าวกับเพื่อนเพื่อนหรือเปล่า
อ่า
เนี่ยค่ะมันเป็นไปในทางเจ้ากี้เจ้าการ
อ่า
ควบคุม
อืม
manipulate อีกฝั่งหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าแบบมันก็อาจจะเกิดความอึดอัด
อืม ครับ
บางคนก็ใช้คำว่า abuse เลยก็มีคือ มันเริ่มเข้าขั้นทรมาน แต่อาจจะไม่ใช่การลงไม้ลงมือแต่เป็นบังคับจิตใจอย่างรุนแรง
อ่าฮะ อ่า
เป็นเวลานานก็กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic
อ่าฮะ อ่า ก็ถ้าพูดถึงไอ้การ บงการเนี่ย หรือว่าการเจ้ากี้เจ้าการเนี่ย ถ้าพูดในเชิงวิวัฒนาการแล้วมันก็เป็นสิ่งธรรมชาติเนาะ คือทุกคนต้องบอกก่อนว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดอ่ะ ก็ล้วนแต่ต้อง เน้นที่ประโยชน์ส่วนตัวก่อนนะ มาเป็นอันดับหนึ่ง เช่นฉันจะมีข้าวกินไหม ฉันจะมีลูกสืบเชื้อสายพันธุ์ของฉันต่อไปได้ไหม อันนี้มันเป็นสิ่งที่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดมันถูกโปรแกรมมาให้เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว คือต้องคิดถึงเรื่องเหล่านี้
คิดถึงความอยู่รอดของเราก่อน
ก่อนของคนอื่น นะครับแต่ว่า พอมันเป็น สัตว์ที่มาเป็นมนุษย์แล้วมันเป็นสัตว์สังคมมันก็จะมีความซับซ้อนขึ้นอีกระดับหนึ่ง แต่ว่าโดยรวมแล้วไม่ว่ายังไง เราจะไป มีแฟนเป็น มีภรรยามีสามีมีลูกกับเขาอะไรเงี้ยทุกๆอย่างมันก็จะเบสด้วยความคิดว่าเฮ้ย ถ้าฉันร่วมมือเขามันดีกว่าฉันอยู่คนเดียวหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อ่าก็คือจริงๆยังไงก็ตามเป้าหมายของมวลมนุษยชาติก็คือต้องมีรุ่นถัดไป
ประมาณนี้ อืมครับ
อืม
ทีนี้ไอตัวที่บอกว่าเฮ้ยการที่คนเนี่ยเจ้ากี้เจ้าการเนี่ยหรือว่าอันนึงที่แบบฟังแล้วขึ้นมาเลยก็ไอตัวเอ้ยเงินเดือนใช่ไหม
เงินไปไหนอ่ะ
เงินเดือนผู้ชายเฮ้ย ทำไมไม่เอามาให้ฉัน ซ่อนไว้อยู่เหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เธอเอาไปทำอย่างอื่นอยู่เหรอจริงๆนี่มันเป็นแบบ concept ของการที่สิ่งมีชีวิตเลยนะที่ว่า เวลาที่ตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยเขามีอะไรกันเสร็จก็มีลูกใช่ไหม โดยปกติเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นคนเลี้ยงลูกนะครับ ส่วนผู้ชายเนี่ยด้วยความที่เขาสามารถที่จะ มีอะไรกับใครได้หลายคนพร้อมกันนะครับเขาก็จะ มีความสนใจในลูกน้อยกว่าผู้หญิง
เขามีลูกใหม่ได้
อ่า
เขาสามารถแก้เกมที่เขาทำลงไปได้เรื่อยๆ
ไปมีกับคนคนนี้เพื่อแบบเพิ่มลูกโอกาสเพิ่มลูกของฉัน
อ่า ความเป็นไปได้มันมีตลอดเวลา
ประมาณนั้นแต่ผู้หญิงก็จะยากเพราะว่าเฮ้ย
ค่ะ
ลูกเกิดมาแล้วก็ติดตัวเรา มันก็จะไปมีอะไรคนอื่นอีกมันก็ยากใช่ไหม
ใช่ลากยาวไป 9 เดือนเนี่ย
อ่า ครับผมเพราะฉะนั้นก็เขาก็เลยต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะ ให้มีทรัพยากรเนี่ยมาอยู่กับเขาเพื่อที่เขาจะเลี้ยงลูก
อ
ได้มากที่สุดื
มซึ่งทรัพยากรก็คือจะพูดได้ก็สมัยก่อนมันคืออาหาร
อืม อ่าฮะ
และตอนนี้มันคือเงิน
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้น ก็มันก็เลยจะเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้ว่าเฮ้ย คุณเอาทรัพยากรไปที่ไหนพูดให้ดูดีกันนะ
เออความจริงก็คือเงินนั่นแหละ
<laughs> อ่าประมาณนี้
เพราะว่าฉันกับลูกก็ต้องใช้เหมือนกัน
อ่าใช่
เออ
ถ้าคุณเอาแบบไม่เอามาให้ฉันให้หมดเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะ แบ่งมันไปให้คนอื่นใช่ไหม อ่า
ก็ไม่รู้ก็แค่ถาม
อ่า
ร้อนตัวทำไมวะเออสงสัยอย่างเงี้ย
<laughs> ซึ่ง คือเพราะว่าในอดีตอ่ะการที่ผู้ชายเนี่ยสมมุติว่าไปมีเมียสองคนมีลูกอีกคนหนึ่งอีกบ้านหนึ่งอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่อันตรายสำหรับผู้หญิงเพราะว่า มันแปลว่าทรัพยากรถูกแบ่งสมมติว่าเนื้อชิ้นหนึ่งหามากวางได้หนึ่งตัวเป็นของฉันกับลูกสองคนอย่างเงี้ย ไอ้กวางหนึ่งตัวเนี้ย ดันต้องถูกแบ่งมาให้อีกบ้านหนึ่งอีกเงี้ยมันก็แปลว่าเขาได้รับน้อยลงอ่ะซึ่งโอกาสรอดของลูกก็น้อยลงโอกาสรอดของเขาก็น้อยลง
เออใช่
เพราะฉะนั้นก็เลย
คือเพราะว่าจริงๆยังไงสมองเราก็ยังทำงานด้วยกลไกประมาณเนี้ย
อืม
จะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวแต่ว่า context มันแค่เปลี่ยนไปเหมือนเดิมก็คือผู้ชายยังต้องหาเนื้อเข้ามาในบ้าน
ครับ อือฮึ
แล้วการที่เขาแสดงท่าทีไม่โปร่งใสเรื่องตัวเลขเรื่องอะไรมันก็เอ๊ะแล้วมันเอาไปไหนวะ
อือฮึ
จริงๆอะค่ะมองอีกมุมนึงอะต่อให้เขาไม่ได้เอาไป feed อีกบ้านหนึ่งอะ
อืม
แต่ถ้ามันไปลงกับ figure มันไปลงกับรถ
อืมอืม
ลูกฉันก็ได้กินน้อยลงอยู่ดี
อืมใช่
เนี่ยแหละมันเลยกลายเป็นเหตุผลที่ผู้หญิงอะ manipulate ผู้ชายเรื่องนี้
อะฮะ
จริงๆอะมองแล้วมันอาจจะไม่ใช่เรื่องเงินแต่จะเป็นเรื่องงี่เง่าแต่ใจต้องการเวลา
ครับ อืม
ไปกินเบียร์กับเพื่อนทำไมเนี่ยเดี๋ยวซื้อของเล่นอีกแล้วซื้อจักรยานอีกแล้ว
อือฮึ
ลึกๆมันคือทุกอย่างมันใช้เงินนะคะ
อือฮึ
แล้วผู้หญิงอาจจะไม่รู้ตัวหรอกว่าจริงๆอ่ะฉันต้องหวงเงินเขาอยู่
อาไอ้เวลาพูดว่าห่วงเงินอาจจะดูเขาเรียกว่า
ดูใจร้ายอ่ะดูอันตราย
อันตรายนิดหนึ่งดูว่าอุ๊ยทำไมผู้หญิงเห็นแต่เงิน
แต่ลึกๆอ่ะมันเขาไม่ได้คิดว่าจะเก็บไว้ให้ตัวเองอย่างเดียวไงเขามองว่าสิ่งที่จะเกิดกับเขาคือต้องมีเด็ก
อืม อืมซึ่งอันนี้มันก็อย่างที่บอกมันเกิดขึ้นเป็นสัญชาตญาณไม่ใช่อยู่แบบว่าเฮ้ยผู้หญิงจะคิดว่าเฮ้ยเธอเอาไปแล้วจะแบบอันนี้คือเงินจะหายไปนะอะไรเงี้ย
คือที่เราอธิบายเนี่ยมันเป็นการแบบเหมือนซูมเข้าไปข้างในอะค่ะจริงๆผู้หญิงไม่ได้รู้สึกแบบ
อืม อืม
ไม่ได้คิดได้อะว่าอ๋อเดี๋ยวมันต้องเอาเงินไปให้คนอื่นแน่เลย
อืม อืม
อันนี้มันเป็นการแบบคิดนำเข้าไปลึกเข้าไปอีกความจริงเปลือกของเขาเขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า อันนี้ฉันกำลังห่วงอะไร
อา
แล้วที่สำคัญอะค่ะความที่ผู้หญิงก็เป็นเพศที่ แสดงออกด้วยคำพูด
อะฮะ
มันก็จะกลายเป็นการบ่นการจุกจิกจู้จี้
อา
จริงๆมันอยู่ในหน้าสื่อตั้งแต่เด็กอะ
ว่ายังไงครับ
พ่อชินจังอะก็ต้องซ่อนเงิน
อะฮะ อ๋อ
แล้วเราทุกคนก็จะแค่หัวเราะ
เออๆ
ซ่อนเงินโดนมิสเอด่าเป็นอย่างนี้
อา ขายหัวเราะมหาสนุกด้วยนะ
yes งานซ่อนเงินงานแบบ กลับบ้านช้ามันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
อา
ออมเคยฟังตลกคนหนึ่งพูดเลย
อือฮึ
เขาบอกว่าเนี่ยเวลาซ่อนเงินน่ะ
อืม
น่าจะเป็นชื่อดังด้วยนะไม่อยากรู้ชื่อแต่ว่าเขาก็พูดกันขำๆเนาะไม่รู้จริงไม่จริงเขาบอกว่าเวลาเขาซ่อนเงินน่ะเขาจะซ่อนในกล่องเครื่องมือ
อา อะฮะ
มันเลอะเมียไม่ค้นหรอก
<chuckles>
อย่างเงี้ยมันกลายเป็นเกมเลยด้วยซ้ำอะคือหมายถึงมันอยู่กับเรามา
อะฮะ
นานมากๆอะว่าผู้ชายต้องการเงินส่วนหนึ่งไว้ใช้ส่วนตัว
อะฮะ
ซึ่งอันนี้ผู้หญิงก็จะมีความพยายามจะทวงถามหาไอ้ชิ้นเนี้ย
อา
อยู่แล้วเรามองเป็นเรื่องตลก
ใช่ๆ ครับแต่ถ้ามันเป็นเยอะๆมันก็
ไม่ขำ
ใช่บางคนก็รู้สึกเฮ้ยทำไมมันขนาดนี้วะบางคนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่มันเหมือนไม่มีสเปซให้เขาเลยอะไรเงี้ยซึ่งก็ทำให้
ใช่ คือมองขำๆมันก็ได้
อืมบางคนแบบอารมณ์ดีไงเราอาจจะแบบมองในแง่บวกว่าเออเป็นเรื่อง
คนที่เล่าเขาเป็นตลกนะก็เป็นไปได้แล้วเขาก็อาจจะมีเงินเยอะ
เออ อา
<laughs> พอที่จะซ่อนตรงนั้นตรงนี้แล้วให้เมียแล้วไม่ได้มีปัญหาเนาะ
อะฮะ
แต่ในต้องบอกว่าคนสมัยเนี้ยความเท่าเทียมมันถูกพูดมากขึ้นด้วยอะค่ะ
อือฮึ
มันผู้หญิงเองก็เป็นที่ต้องการ
อืม
มีสเปซต้องการตัดสินใจเอง
อืมๆ
แล้วบางทีเนี้ยไอ้คำว่า toxic relation ในสมัยปัจจุบันนะคะ
อือฮึ
มันเลยไปถึงการที่ ผู้ชาย ลงไม้ลงมือได้ด้วย
อืม
หรือทำอะไรที่มันล้ำเส้นเพื่อจะบังคับให้เขาว่าอยู่ในคำพูดและความต้องการของเราอ่ะ
อือฮึ อืม อะฮะ
อันนี้อันตรายอันตราย
อืมคือต้องบอกก่อนว่าไอ้ในคือมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมเนาะแล้วเราก็ต้องการ relationship ในการ ดำรงชีวิตอยู่คือเราไม่เก่งเลยในแง่ว่าในแง่ physical กายภาพเราอะไม่
พี่ปีพูดมาตลอดว่าอยู่คนเดียวแล้วง่อยมาก
อะฮะเป็นแบบว่าเออแขนขาก็ไม่แข็งแรงฟันก็ไม่คมอะไรอย่างเงี้ย
บินก็ไม่ได้
เออประมาณเนี้ยก็เพราะฉะนั้นเราต้องการ
ค่ะ
คนอื่นที่จะอยู่กับเราเพราะฉะนั้น การที่เราอยู่ด้วยกันมันคือความแข็งแกร่งความแข็งแรงของเราเพราะฉะนั้นมันก็จะมีวิธี หลายๆอย่างเนาะที่จะทำให้อีกคนหนึ่งอยู่กับเรา
ค่ะ
วิธีที่แบบทุกคนยอมรับกันก็เช่นคือฉันทำดีให้เธอ แบบโอเคฉันหาอาหารมาได้ฉันแบ่งให้เธอนะมีจิตใจเมตตาอะไรเงี้ยฉันไม่
อยู่กับเราแล้วสบายใจเขาก็จะไม่ไป
อ่า อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้คนอยู่กับเรา อีกวิธีหนึ่งก็คือการ รุนแรงการบังคับ ถ้าเธอไปฉันตามเอามีดไปฟันเธอเลยนะ ออมก็ไม่ไปถูกปะ
เลือกเอาละกันอย่างเงี้ย
แบบเนี้ย ซึ่งมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่มันก็ทำได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันวิธีที่หนึ่งมันอาจจะทำให้คนรู้สึกอยากอยู่มากกว่า แต่วิธีที่สองก็อาจจะคนอยู่เหมือนกันแต่ ถ้ามีโอกาสเขาอาจจะสวนคืนก็ได้นะหรือว่าถ้ามีโอกาสถ้าเขามีโอกาสจะวิ่งหนีไปได้เขาก็อาจจะวิ่งหนีไปเลยอะไรเงี้ย
ซึ่งทางนี้ทางนั้นเราไม่รู้ตัวหรอก
อือฮึ
การจะเลือกช้อยหนึ่งหรือช้อยสองมันก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้ชายเหมือนกันนะคะ
อือฮึ
มองอีกมุมนึงอะ เราคิดว่านอกจากทฤษฎีวิวัฒนาการที่อธิบายว่าทำไมคนเราอยู่ดีๆจะไปเลือกทำให้ความสัมพันธ์มันเป็น toxic
อืม
ลึกๆต้นตอมันคือเขาอยากให้คนนี้อยู่กับเรา
อ่าใช่
อยากให้สิ่งที่ดีที่สุดอันนี้มันเกิดขึ้นกับเรา
อือฮึ
ทีนี้มันไอการจะเลือก choice ทำดีให้เขารัก
อืม
หรือใช้อำนาจบังคับไปเลยอะค่ะ
อือฮึ
มันอยู่ที่ข้างในด้วยอะ
อืม
ออมเคยแบบเพิ่งได้ทำคอนเทนต์มาไม่นานนี้นะคะ ว่าเหตุผลที่คนเลือก violence อะ
อืม
ลึกๆเขา ใช้คำว่าเขาไม่รู้วิธีที่จะ handle เรื่องตรงนี้ยังไงอะ
อ่าอ่า
แสดงออมมองอย่างนี้นะคะว่าแสดงว่ามันเริ่มไม่ปกติแล้วล่ะ
อือฮึ
มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เขาเอาอยู่
อือฮึ
คิดว่าคนน่ะใครก็อยากให้คนรักใช่ไหมคะ
ใช่
ออมมองว่าผู้ชายคงไม่เลือกช้อยตีหัวแล้วนะแรกหรอกมึงไป
อือฮึ
กูเอาแน่อะไรเงี้ยคงไม่ใช่ช้อยนั้นแต่เป็นไปได้ไหมว่ามันมีตัวแปรอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าความดีเอาไม่อยู่ละ
อือฮึ อืม อือฮึ
เขาต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ละ
อืม
แล้วถ้าข้างในไอเหตุผลที่คนจะเลือก violence เนี่ยหนึ่งเจอสถานการณ์ที่เอาไม่อยู่
ครับ
สองถูก treat มาแบบนี้
อืมใช่
อยู่ในครอบครัวที่คนใช้ violence ชนะ
อืม
เขาก็เลยรู้สึกว่าเนี่ย
เป็นวิธีที่ได้ผล
ไม้ตาย กับอีกแบบเขาใช้คำว่าถูกละเลย
อืม
มันเลยต้องบอกให้รู้ว่าฉันต้องการ
อ่าฮะ
อ่ะอันนี้ค่ะเราว่าคนเราจะเลือกทางรุนแรงอ่ะมันเป็นไปได้ว่าทางปกติมีปัญหาอะไรบางอย่างกับเขา
อืมอืม ใช่เพราะว่าผมว่าหลายๆคนที่เลือกวิธีนี้ก็คือเหมือนเราไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยวิธีทำดีๆกับคนอื่นน่ะคือยังไง เราก็เฮ้ยฉันรู้ในชีวิตนี้ฉันเห็นพ่อแม่ฉันเวลาที่ พ่ออยากให้แม่อยู่ด้วยอะวิธีเดียวคือ อ๋อเฆี่ยน
คุยกับเพื่อนที่ทำงานใช่ไหมปาบอย่างงี้
อะไรอย่างเงี้ยนี่คือวิธีที่ทำให้แม่อยู่กับพ่อเพราะฉะนั้นพอมันเป็นวิธีเดียวที่เคยเห็นนะมันก็เป็นวิธีเดียวที่จะใช้ต่อ
เขาใช้คำว่าอะไรที่อยู่ข้างในอะค่ะเราจะดึงมันออกมาโดยที่เราไม่รู้ตัว
อืม อืมอืม
นั่นนี่จริง
เพราะฉะนั้นก็ มันเหมือนก็คงต้องสุดท้ายก็คงต้องกลับไปดูนะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วที่เรา สมมติว่าเป็นเราที่ทำรุนแรงเนี่ย ตัวเราเองไหมที่ จริงๆเรารุนแรงกับเขาจริงๆเราอยากจะให้เขาอยู่หรือเปล่าแล้วเราก็พอกลับเข้าไป คุยกับตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเราทำแบบนี้เพราะอะไร อ๋อทำเพราะเราอยากให้เขาอยู่เราก็เปลี่ยนเป็นจากที่เราจะทำรุนแรงเราก็เปลี่ยนเป็นคำพูดที่มันจะดูน่ารักขึ้นเช่นเฮ้ยฉันอยากให้เธออยู่นะซึ่งแค่คำพูดแค่เนี้ยมันก็
อืม
อีกฝั่งหนึ่งอะฟังเขาก็รู้สึกดีแล้วนะถูกป่ะ
ต้องมองว่ากรองอารมณ์ออกไปแหละแล้วพูดสิ่งที่เราต้องการจริงๆ
อืม
อันนี้พอพูดถึงตรงนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ฟังลองไปย้อนฟังเรื่อง attachment style ที่เราคุยกันเนอะ
อือหือ
ทำไมออมแอบรู้สึกว่าคนที่มีพฤติกรรมสร้าง toxic ให้อีกฝั่งอ่ะ
อืม
เขาจะเป็นพวก anxious
อืม avoidance ก็เหมือนกันนะ
อีพวกที่ไม่ปกตินั่นแหละพูด
<chuckles>
เนี่ยไงคือเด็กๆพ่อแม่
อืม
ignore กับอีกเวอร์ชันหนึ่งต้องหวีดพ่อแม่ถึงจะมา
อืม ประมาณนั้น
เนี่ยเขาก็เลยเรียนรู้ว่า ต้องบังคับ
อ่าฮะ
ต้องพูดด้วยเสียงดังหรือไม่ก็ถ้าเป็นฝั่ง
อ่า
avoid ก็คือทำตัวไม่ secure ใส่แม่งเลย
อ่าใช่
ไม่ไว้ใจฉันไม่เชื่อหรอกว่าเธอจะไม่ทำร้ายฉัน
อ่าฮะ
แล้วมันเลยออกเป็นการที่เรากลับไปทำร้ายเขาแทนเพราะเรากลัวเขาทำร้ายเรา
อืมใช่
อย่างเงี้ยค่ะต้องย้อนไปดูตรงนั้นนะอาจจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น
ครับ
แล้วพอรู้แล้วอ่ะก็สื่อสารกันอย่างที่พี่ปีบอกว่าที่คอยจู้จี้เรื่องเงินน่ะไม่ใช่อะไรนะเราคิดว่าอนาคตที่เราจะมีด้วยกันน่ะมันต้องใช้ตังค์ว่ะ
อืม อืม อ่านั่นแหละ
ก็เป็นห่วง
อ่า
พูดข้างในจริงๆออกไปอะค่ะ
ครับพูดแล้วฟังแล้วมันแบบเฮ้ยผู้ชายก็จะแบบเฮ้ย เออมันน่าจะเก็บตังค์ให้นะอะไรเงี้ย
เขาดู เราจะสร้างความภูมิใจให้เขาตรงนี้ได้อย่างนี้
เออ
น่าช่วยอ่ะ
เออใช่
ก็พูดกับเขาดีๆแต่ทีนี้มันก็เป็นไปได้เนาะอยู่ด้วยกันมันจะเริ่มข้ามเส้นอะ
ครับ อือฮึ
หรือว่าเหมือนแม่บ่นเราแบบที่คนอื่นไม่บ่นอะเพราะเขารู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของเขามีสิทธิ์ที่จะพูดเพราะเขารู้จักเราดีอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อืม อืม
ก็ต้องระวังกันตรงนั้นว่าไม่ว่าจะคบกันนานเท่าไหร่มนุษย์ก็ต้องการพื้นที่และการให้เกียรติ
ครับ
ต้องระวังแล้วก็ในกรณีที่รู้แบบนี้แล้วอะ ก็อย่าเป็น toxic โดยความตั้งใจอะ
อะฮะ
จริงๆสิ่งที่พี่ปีพูดอะค่ะมันก็จะเหมือน หมอประเสริฐพูดชื่อเขาบ่อยมาก
อะฮะ
ทำไมเรายิ่งทำรายการไปอะเรารู้สึกว่าการ treat แฟนมันเหมือนกับพ่อแม่ treat เรามันกลายเป็นวงจรเดียวกัน
อา
เขาบอกว่าเวลาแม่บ่นลูกเอาลีนลีนก็พอ
อะฮะ
ลีนลีนคือ
ลีนๆคืออะไรอะ
กลัวอะไรก็พูดไป
อา
แม่เป็นห่วงเพราะลูกจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
อะฮะ
กลัวอันตราย
อา
กลัวตายกลัวติดคุกพูดไปเลย
อืม
แต่ไอ้องคาพยพอื่นๆเดี๋ยวมันจะอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องพูด
อือๆ อืม อืม
เพราะว่าการไปพูดมากๆมันเหมือนดูถูกฝั่งตรงข้ามว่าเขาไม่รู้เรื่อง
อะฮะ
ซึ่งจริงๆยิ่งแฟนกันอะเขาโตแล้วนะ
ใช่ อายุ
ต้องอย่าลืมว่าเขาโตแล้ว
ใช่ อืมถ้าเรา ไม่เคารพเขาในฐานะผู้ใหญ่คนหนึ่งเขาก็คงไม่เคารพเราในฐานะผู้ใหญ่คนหนึ่งเหมือนกัน
หรือเคารพแบบแม่อะค่ะ
อืม <chuckles>
<laughs> คือ treat แบบแม่ จริงๆอะคนมันจะเอามาว่าเวลาเป็นแฟนกันอะผู้ชายจะหันด้านที่เป็นเด็กหาผู้หญิง
เออใช่ใช่
ด้วยแหละ แล้วผู้หญิงก็อยู่ดีๆก็จะนี่มัน ใช้สิทธิ์การเป็นแม่ไปสั่งสอนเขาซะงั้นไง
ไม่แต่จริงๆอันนี้มันคือแบบมันคือการ turn เอาคือเอาจริงไอ้ความรักครั้งแรกของมนุษย์ทุกคนมันคือ
แม่ไง
แม่กับลูกไงแล้วทีนี้มันพอเป็น พอเกิด relationship เกิดขึ้นตอนเป็นผู้ใหญ่อะมันก็จะเอาระบบนี้มาใช้อีกครั้งหนึ่ง
โอ้ผู้หญิงก็จะ
อืม
become แม่
อ่า
หน่อย
มันจะไม่เชิงงั้นแต่หมายถึงว่า
ๆเริ่มแอคเหมือนแม่
เราจะใช้ วิธีการที่เราปฏิบัติต่อพ่อแม่ในวัยเด็กกับแฟนของตัวเอง
อ่า
อืม
แม่ฉันก็คงขี้บ่นประมาณนึง
อืม <laughs>
จริงแต่ว่าฝั่งออมอะออม detect นะว่าเขารักออม
อ่า
แต่ก็ ฝ่ายชายก็อาจจะไม่ detect ว่าเรารักเขาก็ได้
<laughs>
ก็อาจจะต้องแบบระวังกันอย่างที่บอกนั่นแหละเราต้อง treat เขาเหมือนผู้ใหญ่
ครับ
เพื่อให้เขา treat เราเหมือนผู้ใหญ่เหมือนกัน
อืม
เงี้ยก็แล้วจะได้ไม่ทำร้ายกันโดยไม่รู้ตัวใช้คำนี้ดีกว่า
ครับ
ค่ะก็ไว้เดี๋ยวดูว่ารอบหน้าจะมีแบบ จริงไม่จริงหรือ fact อันไหนที่จะมา confirm กันอีกเนาะอ่ะโอเค
อ่าได้เลย
ไว้พบกันใหม่ EP ถัดไปค่ะขอบคุณพี่ปีมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อกหัก ความเหงา คนเจ้าชู้ ความหึงหวง หรือการนอกใจ ทุกเรื่องราวความรักที่คุณสงสัย จะถูกคลี่คลายด้วย pop science แบบเข้าใจง่ายสุดๆ ไปกับหนังสือชุด Theory of Love โดยคุณหมอปีเชษฐ์โชติศักดิ์ หนังสือทั้ง 3 เล่ม Theory of Love Theory of Loneliness และ Theory of Us กลับมาตามคำเรียกร้องในราคาพิเศษพร้อมลายเซ็น ลดสูงสุด 15% พร้อมส่งฟรี สั่งจองด่วนที่เพจบันลือบุ๊กส์และเว็บ Minimore Store
kaihuaror Studio Podcast Laugh Life Balance.